สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ได้ร่วมกับภาคีเครือข่าย Kick Off โครงการสุขภาพดีด้วยทฤษฎีเพื่อนตาย ด้วยหลัก 10 อ ค่ะ วิถีชีวิตใหม่ยุคดิจิทัล ในปี 2565 ในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ พลอากาศเอกสุบินชิวปรีชา กรมวังผู้ใหญ่ในพระองค์ 904 และรองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน เป็นประธานเปิดตัว Kick Off โครงการสุขภาพดีด้วยทฤษฎีเพื่อนตาย ด้วยหลัก 10 อ วิถีชีวิตใหม่ยุคดิจิทัล ปี 2565 ณ โรงเรียนพญาไทกรุงเทพมหานคร โดยมีอธิบดีกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข ผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการ ผู้ช่วยผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพและภาคีเครือข่ายเข้าร่วมงานค่ะ พลอากาศเอกสุบินชิวปรีชา กรมวังผู้ใหญ่ในพระองค์ 904 และรองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานได้กล่าวว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่เปี่ยมด้วยพระอัจฉริยภาพ ด้านกีฬาและการออกกำลังกาย ทรงสืบสานพระราชปณิธาน ทรงเป็นแบบอย่างที่ดี มีพระราชจริยวัตรเรื่องออกกำลังพระวรกายอย่างสม่ำเสมอมา กอปร.กับพระองค์ทรงริเริ่มดำเนินโครงการจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปสมัครเป็นจิตอาสา เริ่มต้นจากการช่วยเหลือผู้อื่น ทั้งแรงกายและแรงใจ ส่งผลให้ร่างกายแข็งแรง จิตใจดี การเป็นจิตอาสาหรือการมีจิตใจเอื้ออารี พร้อมจะช่วยเหลือหรือการให้ความช่วยเหลือคนอื่น มีผลต่อสุขภาพจิตและสุขภาพกาย ทำให้มีสุขภาพดี จิตอาสาจึงถูกนำมาเป็นแนวปฏิบัติเพื่อสุขภาพดีด้วยเพื่อนตาย คืออวัยวะสำคัญในร่างกาย เช่น หัวใจ ปอด ตับ ไต ทำหน้าที่ทำงานให้ตัวเราอย่างไม่มีเงื่อนไข อวัยวะร่างกายทุกส่วน รับใช้ช่วยเหลืออย่างไม่เหน็ดเหนื่อยตลอดเวลา 24 ชั่วโมง หากดูแลอวัยวะไม่ดีพอ มีพฤติกรรมเสี่ยงจะเป็นตัวการทำร้ายอวัยวะในร่างกาย การมีสุขภาพดีแสดงถึงอวัยวะในร่างกายยังคงทำงานปกติ ทำหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพ ควรต้องรู้จักวิธีการดูแลเพื่อนตายให้ดีอย่างสม่ำเสมอ จึงเป็นที่มาสำหรับการดูแลเพื่อนตาย ด้วยแนวปฏิบัติเพื่อสุขภาพดี 10 ประการ อันเป็นแนวคิดเชื่อมโยงกัน เป็นการมีสุขภาพดีด้วยทฤษฎีเพื่อนตายค่ะ ทางด้านนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัย อธิบดีกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขได้กล่าวว่า แนวปฏิบัติเพื่อสุขภาพดีด้วยหลัก 10 อ มีดังนี้ 1. อ อาหาร 2. อ ไม่อดนอน 3. อ ออกกำลังกาย 4. อ check up 5. อ ติดอาวุธวัคซีน 6. อ ไม่อ้วน 7. อ อันตราย 1 สารและสิ่งอันตราย 8. อ อันตราย 2 พฤติกรรมเสี่ยง 9. อ อารมณ์ และ 10. อ อาสาค่ะ โดยมุ่งให้เด็กมีความใส่ใจรักสุขภาพออกกำลังกายสม่ำเสมอ เป็นวิถีปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน มีความเป็นอยู่ที่ดีและมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนค่ะ ทางด้านนายพนัสบุญวัฒนสุนทร ผู้อำนวยการสำนักพัฒนากิจกรรมนักเรียน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.กระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวว่า กระทรวงศึกษาธิการให้ความสำคัญและสนับสนุนเข้าร่วมกระบวนการ และจัดกิจกรรมการเรียนการสอนด้านสุขภาพและทักษะการสร้างเสริมออกกำลังกายในโรงเรียน รวมทั่วประเทศ 150 โรงเรียน ได้แก่โรงเรียนในสังกัดสพฐ 130 โรงเรียน โรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาเอกชน 20 โรงเรียน พร้อมมุ่งเป้าหมายการขยายผลมากขึ้นในปีต่อๆไปค่ะ